กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก่อนชมคลิปยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับลุงภูก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่บ้านกกอกกันอีกสักหน่อยนะครับ ซึ่งหลังจากที่ชาวบ้านนะครับได้รับทราบข่าวเกี่ยวกับองค์พญานาคว่ามีโอกาสที่จะไม่ถูกทุบทิ้งนะครับ ก็ทำให้ชาวบ้านต่างก็รู้สึกดีใจ และล่าสุดนะครับ ทางน้องจักรีก็สรุปความเคลื่อนไหวมาให้กับเพื่อนๆได้ทราบกัน ดังมีข้อความดังนี้นะครับ ตอนนี้คนเฒ่าคนแก่ชาวบ้านบางส่วนก็เริ่มดีใจ มีความหวังรอศาลตัดสิน ข้อ 1 เรื่องพญานาค ผู้การพูดบอกว่าให้การบ้านผู้ใหญ่บ้านหาวิธีไม่ให้องค์พญานาคโดนทุบ เพราะในที่ประชุมให้เวลา เพราะยังไม่ได้ส่งสำนวนขึ้นศาล แสดงว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่หลายคน เห็นด้วยกับสิ่งนี้ คือการเป็นแลนด์มาร์คถือว่าได้พิสูจน์นะครับ ชาวบ้านจะกลับมาสามัคคีกันอีกครั้ง ทั้งสองหมู่บ้าน ต้องไปทำประชาคมหมู่บ้าน รวบรวมชาวบ้านหรือผู้ใหญ่บ้าน และก็เจ้าอาวาสวัดบ้าน มาหารือกันว่าอยากให้พญานาคอยู่ต่อไหม เพราะเหตุผลอะไร การจะทำให้พญานาคศักดิ์สิทธิ์ขึ้นอยู่กับน้ำมือมนุษย์ และก็ความเชื่อและนับถือของคนภาคอีสาน ทุกอย่างจะศักดิ์สิทธิ์ได้ก็ขึ้นอยู่ที่เนื้อมือพวกเรา การกราบไหว้และขายธูปเทียนของให้เงินส่วนนี้หักรายได้เฉลี่ยเป็นของหมู่บ้าน ให้ชาวบ้านที่อยากได้พญานาคอยู่ ให้มาหารือและลงประชาคม ลงลายมือชื่อยื่นไปที่นายอำเภอและคณะตำบล และผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เพื่อขอทำให้พญานาคอยู่แบบถูกต้องตามกฎหมาย และจะไม่มีใครมาทุบได้ ชาวบ้านต้องร่วมมือกันเพื่อให้พญานาคอยู่เป็นแลนด์มาร์คแห่งแหล่งท่องเที่ยว หวังว่าคงจะมาเห็นโพสต์ผมนะครับ วิธีนี้วิธีเดียวครับ ที่จะสามารถทำให้พญานาคอยู่ต่อ และถูกต้องตามกฎหมาย ผู้ว่าจะเซ็นอนุมัติเพราะชาวบ้าน 5 คนขึ้นไป และผู้ใหญ่บ้าน และก็เจ้าอาวาสรับรอง พญานาคจะไม่มีใครมาทุบได้ เพราะว่าผู้ว่าอนุมัติทำให้มีรายได้เข้าหมู่บ้าน ขอเพิ่มเติมนะครับ บางภาคก็นับถืออีกอย่าง บางภาคก็นับถืออีกอย่าง แต่ละภาคนับถือคนละอย่างกราบไหว้คนละความเชื่อส่วนบุคคล ทำประชาคมในตำบล เชิญผู้นำท้องที่และผู้นำท้องถิ่น ผู้นำศาสนา และขอเชิญหน่วยงานป่าไม้ในอำเภอ เข้าร่วมประชาคม เพื่อขอการพื้นที่ในบริเวณก่อสร้างพญานาค เพื่อใช้เป็นสาธารณประโยชน์ ข้อ 2 เมื่อมีคนแจ้งความคดี เขาก็ต้องลงมาตรวจสอบทำคดีตามหน้าที่ของเขา มันก็ต้องมีเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานมาปรึกษาหารือร่วมกัน ไม่ว่าจะฝ่ายปกครอง ตำรวจ ทางหลวง ป่าไม้ ไฟฟ้า แผนที่ โดยหลักกฎหมาย เขาดูที่เจตนา ถ้าเป็นเจตนาเพื่อสาธารณประโยชน์ กฎหมายมีข้อยกเว้น หรือแม้ศาลพิพากษาให้รับเป็นของหลวง หน่วยราชการที่รับผิดชอบ ก็จะดำเนินการดูแลต่อ ไม่เช่นนั้นวัดที่สร้างในป่าบนเขาเป็นพันเป็นหมื่นวัดคงโดนจับ เจ้าอาวาสโดนจับสึกหมดแล้วครับ ถ้ามองโดยปราศจากอคติ ด้วยใจเป็นธรรม เราไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นกับเขา แต่พวกชาวบ้านตรงนั้น เขายังอยู่ตรงนั้นไปตลอดชั่วลูกชั่วหลาน อนาคตของพวกเขาให้เขาตัดสินใจกันเอง ไม่ใช่พวกโซเชียลที่รู้กฎหมายงูงูปลาปลาเป็นคนตัดสินใจ เพิ่มเติมที่ท่านผู้การปตส.พูด คือความคิดเห็นส่วนตัวท่านว่าสวยดี ถ้าต้องการคืนพื้นที่จริงๆ ข้อ 3 ตอนนี้ชาวบ้านกกอกบางส่วนกังวลใจเรื่องการหารายได้มาใช้หนี้ธกส.บ้าง กองทุนเงินล้านบ้าง ถ้าต้องการพื้นที่บริเวณสร้างพญานาคหรือตอไม้ คืนให้กับป่าสงวนแห่งชาติ กรมป่าไม้ตามกฎหมาย ทางอำเภอควรแนะนำหลักสูตรที่ทำให้ชาวบ้านมีอาชีพหาเลี้ยงครอบครัว เพิ่มจากการทำอาชีพเกษตร เช่นการแปรรูปผลผลิต ทำหน่อไม้ดอง กล้วยกวน มันเทศกล้วยฉาบ อะไรอื่นๆอีก ทำเป็นสินค้าโอท็อปแห่งบ้านกกอก รับจ้างแสดงระบำภูไทย หรือผู้ชายกรมฝีมือแรงงาน เข้าฝึกอาชีพช่าง แต่อาชีพที่ชาวบ้านสนใจมากเกือบทุกหลังคาเรือนตอนนี้คือการทำ YouTube การลงคลิป เป็นยูทูบเบอร์ต้องปฏิบัติตามกฎ YouTube อย่างไร โดยที่เจ้านาย YouTube คือ Google เหมือนได้เงินตราต่างประเทศ เข้ามาได้อย่างถูกกฎหมาย เพียงแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe รีวิวทิวทัศน์ภูเขาที่ยังเขียวขจี สำนักสงฆ์ภูไม้ฮาว ก็เหมาะแก่การนั่งวิปัสสนา กรรมฐานนะครับ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย มีน้ำปลา จากภูเขาใช้ตลอดปี อากาศบริสุทธิ์ อาหารการกิน หมู่บ้านเล็กๆแต่น่าอยู่ น่ามาเยือน พักผ่อนมากๆเลยครับ สินค้าอาหารแปรรูปแต่ละบ้านที่ทำกัน ก็ไลฟ์สดขายได้เลย เพราะแฟนคลับต้องอุดหนุนคนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว ขายทางช่อง YouTube ของตัวเอง เป็นหนทางหาเงินที่สุจริต ไม่เข้าข่ายงมงาย ตามที่บางคนกล่าวไว้ ผมเคยโพสต์ไว้นานแล้ว ถ้าจะทุบจริงๆ ฝากไปติดตาม Facebook ทนาย สมเกียรติ โรจนวรกมล จักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนจร จักรีแบ่งปันน้ำใจคนไทย และนี่ก็เป็นข้อความล่าสุดนะครับ จากน้องจักรีแบ่งปันรอยยิ้ม ก็จะเห็นว่าข้อความนี้นะครับ ดูจะมีสาระมาก ยังไงเพื่อนๆนะครับ ลองฟังดูแล้วนะครับ มีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ